เป็นข่าวเศร้านะครับในวงการบันเทิงที่ต้องสูญเสียครับนักแสดงอาวุโสคุณแดง อิทธิพัทธ์ อักษรนันทน์นะครับที่จากไปอย่างสงบหลังจากล้มป่วยด้วยอาการหัวใจวายและน้ำท่วมปอดเฉียบพลันครับเข้ารักษา ที่โรงพยาบาลเสรีรักษ์นะครับก็อาการดีขึ้นนะครับสามารถกลับมาพักฟื้นต่อที่บ้านและก็จากนั้นก็จากไปอย่างสงบนะครับเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานั่นเองครับ ทางด้านลูกสาวนะครับอย่างนักแสดงสาวคุณจิ๊บ กุลธิดานะฮะก็ได้โพสต์ใน Instagram นะครับก็อาลัยคุณพ่อแดงนะครับว่าคุณพ่ออิทธิพัทธ์ อักษรนันทน์จากไปอย่างสงบด้วยภาวะหัวใจล้มเหลวขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกๆท่านที่ทักและโทรเข้ามาสอบถามกำหนดการงานคุณพ่อที่วัดชลประทานรังสฤษฎิ์ศาลา 8 รดน้ำวันอาทิตย์ที่ 14 มีนาคม 2564 เวลา 16 นาฬิกาสวดพระอภิธรรมวันที่ 14-16 มีนาคม 2564 เวลา 18:30 น.ประชุมเพลิงวันพุธที่ 17 มีนาคม เวลา 14 นาฬิกาขออนุญาตแจ้งไม่รับพวงหรีดเนื่องจากเป็นนโยบายทางวัดครับ
สำหรับคุณแดง อิทธิพัทธ์มีผลงานละครมาแล้วมากมายค่ะ อาทินางอาย อารีดัง เบญจรงค์ห้าสี ตีใหญ่ แผ่นดินหัวใจ แข่งรักนักซิ่ง รักออกฤทธิ์ ทายาทอสูร เมียหลวง และผลงานเรื่องสุดท้ายก็คือกำนันหญิงทางช่อง 7 ค่ะ ผลงานที่เป็นที่รู้จักของคุณแดง อิทธิพัทธ์นะคะ ก็คือโฆษณายาริสีดวง ยี่ห้อหนึ่งที่มีวลีเด็ดค่ะว่า ก็ลมมันเย็น ออกอากาศเมื่อปี 2537
โอ้ท่านประธานครับ ก็ลมมันเย็นนะ
ทางด้านลูกสาวนะครับคุณจิ๊บ กุลธิดานะครับก็ได้เปิดใจกับทีมข่าวถึงการจากไปของคุณพ่อเช่นกันครับ
คือจิ๊บไม่ทราบแน่ชัดว่าตอนประมาณกี่โมงแต่พอดีคือตอนกลางคืนก่อนหน้านั้นน่ะจิ๊บกลับ มาจากทำงานดึกก็คือประมาณเกือบตีหนึ่งก็คือเข้าไปดูในห้องนอนคุณพ่อก่อนขึ้นนอนนะคะก็คือก็ยังเห็นแกนอนหลับพลิกตัวอะไรปกติก็ไม่มีอะไร ตอนเช้าตื่นลงมาประมาณ 9 โมง พี่ชายโทรมาบอกว่าติดต่อคุณพ่อไม่ได้จิ๊บก็เลยลงมาดูค่ะเห็นเขา นั่งหลับอยู่ที่เก้าอี้ประจำของเขาแค่นั้น จิ๊บก็ไม่ได้อะไรแต่พอเข้าไปดูใกล้ๆเนี่ยเห็นเป็นเหมือนเป็นน้ำลายฟูมปากค่ะตอนแรกคิดว่าน่าจะช่วยทันแต่ว่าปรากฏก็คือ ไม่ทันแล้วช่วงสัก 3-4 วันก่อนที่ท่านจะเสียเนี่ย มีอาการบ่นว่ารู้สึกอึดอัด ร้อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือคุณพ่อเขาขี้ร้อนมากๆด้วยแล้วก็ช่วงหลังๆเนี่ยอาจจะด้วยความที่เขารู้สึกร้อนมากแล้วเขาก็อาจจะดื่มน้ำเยอะคือด้วยโรคของเขาเนี่ยโรคน้ำท่วมปอดเนี่ยเขาจะต้องโดนจำกัดน้ำไม่เกินลิตรครึ่ง แต่ก็คือคิดว่าหลังๆพอร้อนเยอะๆมากๆเนี่ยเขาก็อาจจะดื่มน้ำเยอะอะไรเงี้ยค่ะ แล้วตัวเราเองเนี่ยตามประสาคนอยู่ด้วยกันเนี่ยเนาะพอถ้าเกิดว่าเราเป็นจำกัดอะไรพ่อเยอะมากๆเนี่ยบางทีเขาก็จะหงุดหงิดบางทีเผลอๆบางครั้งก็แบบมีทะเลาะกันบ้างนิดหน่อยจนจิ๊บรู้สึกว่า จิ๊บไม่อยากทะเลาะกับพ่อด้วยเรื่องนี้บ่อยๆเพราะว่าจิ๊บอยากแบบมีความรู้สึกดีๆกับพ่ออย่างเงี้ยไปเรื่อยๆในทุกๆวันไม่อยากทะเลาะกันทุกวันจิ๊บก็เลยอาจจะ ไม่ได้คุมเรื่องน้ำเขาเยอะขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยอาจจะทำให้น้ำเขาท่วมปอดแล้วก็หายใจไม่ออก
ขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะพี่จิ๊บ
ขอบคุณมากๆค่ะ
ขอขอบคุณที่ติดตามรายการ Entertainment Day นะครับ ทางช่อง TrueInsideHD เรายังมีคลิปดีๆแบบนี้อีกมากมายครับ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยแหละครับ รวมถึงติดตามสดๆ ก็ได้เหมือนกันที่ Facebook Fanpage ของ TrueInsideHD และเราก็ยังมีโซเชียลมีเดียอีกหลากหลายช่องทางฮะสามารถคลิกได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ